ดีค่ะ พี่เด็กแนวคะ
ม่อนครับ สวัสดีครับ
อ่ารอดไม่รอดเนาะสำหรับวันนี้ยังจะรอดอยู่หรือเปล่า
รอดไม่รอดเลย <laughs> ค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าในช่วงบ่าย
ค่ะ ค่ะอ๋อฮะ
นะฮะ
เงินดอลลาร์แข็ง
แล้วก็ แล้วก็พวก indicator ทางฝั่งยุโรปเนี่ยช่วงบ่ายวันนี้อ่อนๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวของดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐที่ในช่วงเช้าเนี่ย
ค่ะ
ส่งๆ ตอนนี้กลายเป็นว่าดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
อืม
เพราะ indicator ตลาดตอนนี้ก็เหมือนกับไปช่วงหุ้นตกฮะ
ค่ะ
คือ indicator ที่กดดันตลาดหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นใหญ่ก็ยังคงมีแรงกดดันต่อไป
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับหลังจากที่ rebound มาตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ก็หุ้นหุ้นใหญ่ๆเนี่ยระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะยิ่งแล้วค่าเงินบาทที่อ่อน มันไปทำให้ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งทำให้ค่าเงินบาทอ่อน
ค่ะ
มันจะไปกดดันหุ้นใหญ่ยังไงกดดันตรงที่ว่าหุ้นใหญ่ถ่ายบริษัทมีหนี้ต่างประเทศนะฮะอันนี้จะเป็นตัวกดดันครับนะครับมันก็ดูหุ้นที่ไม่ใหญ่แล้วก็หุ้นตอนนี้ต้องหันมามองหุ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
domestic ครับนะฮะสัปดาห์หน้าจะมีประเด็นเรื่องของบอร์ดของดิจิทัลเนี่ยจะนำเรื่องการวางอินเทอร์เน็ตตำบลนะฮะสองหมื่นสี่พันตำบลเข้าครม.ครับสัปดาห์หน้านะครับซึ่งก็คิดว่าครม.อนุมัติแน่เนื่องจากว่าเป็นเป็นมติของบอร์ด
ค่ะ
อี อี
สองหมื่นแห่ง
ที่มีที่มีดร.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ค่ะ
ท่านนายกก็สั่งแล้วว่าต้องดำเนินการภายในธันวาคมเพราะฉะนั้นขั้นตอนก็คือเอาเข้าครม.นั่นเองให้ครม.อนุมัติสัปดาห์หน้า
บอกเอ่อเขาเรียกอินเทอร์เน็ตตำบลสองหมื่นแห่งเลยเหรอฮะ
สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแห่ง
โอ้
หมื่นห้าพันล้านบาท
อินเทอร์เน็ตตำบลเหรออืม
ใช่ครับไม่น่าเชื่อว่าเรามีตำบลเยอะตั้งขนาดนี้เนาะ
โอ้ใช่ใช่เจ็ดหมื่นหมู่บ้านนะทั่วประเทศไทย
ครับสองหมื่นเจ็ดพัน
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดอืม
ตำบลครับ มูลค่าเฟสแรกหนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาทตัวได้เปรียบครับคือผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วผู้รับเหมาระบบแล้วก็ผู้วางระบบ
ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าตัวเด่นๆตอนนี้จะเป็น ไอ เน็ต ครับ
ตัวไหนนะ
ไอ เน็ต ไอ เน็ต
อ๋อ ไอเน็ต ของรัฐบาลนะตัวเนี้ยอืม
ใช่ครับตัวเด่นๆคือ ไอ เน็ต แล้ว ไอ เน็ต นี่มีข้อดีตรงนี้ว่าเขาถือ เน็ตเบย์ ด้วยไง
อ๋อ
เน็ตเบย์ ก็เป็นบริษัทลูกที่ที่เป็นมูลค่าเพิ่มให้กับ ไอ เน็ต นะครับ
อืม
ตัว ไอ เน็ต ตอนนี้โบรกเกอร์ที่ผมดูโบรกเกอร์ปรับประมาณการขึ้นมาเป็นเป็นเจ็ดบาทแล้วนะครับนะฮะปรับประมาณการขึ้นมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะครับสำหรับตัว ไอ เน็ต
ค่ะ
เพราะคนที่เล่นพวกนี้ก็ดูเอาแล้วก็นี่คือนี่คือผู้ที่วางระบบอินเทอร์เน็ตโดยตรงเนี่ยมันมันพูดชัดว่าเป็นใครเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไอ เน็ต นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีผู้วางวางระบบผู้วางระบบคือผู้ที่ที่ทำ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 ด้านล่างนะวางระบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไอ เน็ต เป็นผู้วางซอฟต์แวร์ผู้วางระบบว่าจะได้งานไปก็มีอยู่สองสามบริษัทเช่น เอ็ม เอฟ อี ซี iLink เอ แอล ที โดยประมาณ
อืม
ไปเลือกเอานะครับไปเลือกเอา เอ็ม เอฟ อี ซี
แนะนำเมื่อวานไปแล้ว
iLink
เอ็ม เอฟ อี ซี
เอ แอล ที เออนั่นแหละที่มันเกี่ยวข้องเรื่องนี้มันเพราะเรื่องนี้เขาพูดมาเนี่ยปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ว่า iNet จะเป็นตัวที่ได้เปรียบหน่อยเพราะว่ามันตรงๆไงนะครับงั้นก็ผมให้แนวต้าน iNet อยู่ที่ห้าบาท
ไอเน็ตนะฮะ
สี่สิบ iNet ฮะ iNet
มันวิ่งมาตั้งห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่นะ
ผมให้แนวต้านห้าบาทสี่สิบ ครับ
ห้าบาทสิบ
ห้าบาทสี่สิบครับห้าจุดสี่ศูนย์
อ๋อห้าบาทสี่สิบ
ครับแนวต้านนะครับแล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแนวหลุดครับถ้าหลุดสี่บาทเก้าสิบระมัดระวังสำหรับคนเล่นสั้นนะครับแต่ว่าผมมอง
ได้
iNet เนี่ยวิ่งยาว
อ๋อวิ่งยาววิ่งยาวขนาดไหนพี่
เพราะเคสนี้ถ้าเกิดได้เนี่ยได้คือเคสนี้ถ้าเกิดได้ได้เยอะนะคุณม่อน
อืม
นี่คือนี่คือแค่เฟสเฟสแรกนะฮะถ้าเฟสต่อไปอีกจะมีอีกด้วย
อินเทอร์เน็ตหมู่บ้าน
ใช่
ตำบลแล้วก็หมู่บ้านเนาะ
ฮะต่อไปก็ไม่รู้จะเป็นตำบลอำเภอหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ว่ากันไปเขาต้องการให้เป็นระบบดิจิตอลแหละอะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ตำบล ค่ะ
อันนี้ชัดเจนครับเพราะว่าท่านนายกสั่งเลย
อ่า
นายกปลดปลด
นายก
ประธานคนเก่าออกไป
ปลัด อ่าปลัดเก่าออกไป
อ่าแล้วปลดเก่าไปแล้วเอาคนแล้วให้ ที โอ ที เป็นคนจัดการนะครับเรื่องนี้เรื่องเรื่องใหญ่ครับ
นายก
ใครชอบผู้วางระบบก็ดู เอ็ม เอฟ อี ซี ดู iLink
อ่า
ดู เอแอล ที ใครชอบผู้วางซอฟต์แวร์ก็ iNet ครับเลือกเอานะครับโอเควันนี้ผมฝาก iNet หนึ่งตัวครับคุณม่อนครับ
ได้ได้จ้ะอ่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็